ในภาพรวมของการประชุมสภาวันนี้แล้วก็มีการถ่ายทอดสดด้วยเนี่ยนะคะคุณผู้ชมคะท่านนายกรัฐมนตรีได้มีการอธิบายถึงหลักการต่อที่ประชุมสภานะคะแล้วก็แน่นอนว่าจะมีการเปิดอภิปรายทั้งหมดสามวันด้วยกันรวม สี่สิบเจ็ด ชั่วโมง
อืม
สามสิบ นาทีค่ะพี่โอ คือตกลงกันแล้วว่าจะให้ฝั่งแต่ละฝั่งนะยี่สิบสอง
อ่า
ชั่วโมง
ฝั่งฝ่ายค้านยี่สิบสองชั่วโมง
ยี่สิบสองใช่ค่ะ
ฝ่ายรัฐบาลยี่สิบสองชั่วโมง
ใช่ค่ะ
ตบจูบตบจูบ
ไม่แน่ใจจะตบตบหรือว่าจูบจูบแต่ว่า
<laughs> อ่า
ที่เหลืออีกสามชั่วโมงเนี่ยก็คือเป็นเวลาของของท่านประธานประธานสภานี่ก็เป็นภาพสดๆที่มีการประชุมสภาณขณะนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมคะแต่แน่นอนว่าที่เราจะให้จับตาดูเนี่ยมาดูว่าฝ่ายค้านเนี่ยจะตีตรงจุดไหน
ครับ อืม
จะเจาะเข้าไปตรงจุดไหนและมีเหตุผลอะไรว่าตัวเลขเหล่านี้เนี่ยสมเหตุสมผลหรือไม่ด้วย
อืม
อืมมาดูก่อนเลยไหมพี่โอ
เอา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 ดูที่ว่าฝ่ายค้านก็มีน้ำยาอะไรบ้าง
อ่ะ เชิญเลยค่ะ มาดูเลยค่ะคุณผู้ชมคะ
อ่า
รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ตั้งกรอบงบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไว้ที่ สามล้านหนึ่งแสนล้านบาท ที่
สามจุดหนึ่งล้านล้านครับ
สามจุดหนึ่ง ล้านล้านค่ะแล้วก็เป็นถ้าหากคิดตามสัดส่วนของ
อ่า
จี ดี พี เนี่ยพี่โอจะอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะคะ
สิบเจ็ดจุด
แปดเจ็ด
แปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ของ จี ดี พี
อืม
นะคะลดลงจากปีก่อน หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน กว่าล้านบาทนะคะ
อ่าเพราะขนาดมันลดลง
อย่างที่ อย่างที่เราเคยนำเสนอไปแล้วว่านี่จะเป็นการตั้งงบประมาณชดเชยขาดดุลมากกว่าลงทุนของรัฐนะคะทีนี้มาดูสำหรับแปดกระทรวงดีกว่าอ่าแปดกระทรวงที่ตั้งงบประมาณเกินแสนล้าน
อ่า อ่า ศึกษาธิการ
ศึกษาธิการนะคะ สามแสนสามหมื่นสองพัน ล้าน
มหาดไทย
สามแสนหนึ่งหมื่นหกพัน ล้าน
กระทรวงการคลัง
สองแสนเจ็ดหมื่นสามพัน ล้าน
กระทรวงกลาโหม
สองแสนสามพัน ล้านค่ะ
กระทรวงคมนาคม
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ล้าน
กระทรวงสาธารณสุข
หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพัน ล้านบาทค่ะ
กระทรวงอุดมศึกษา
หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน ล้านบาท
กระทรวงเกษตร
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นล้านบาทค่ะโดยประมาณ
นี่คือแปดกระทรวงที่ตั้งงบประมาณรายจ่ายประจำปีในระดับหลักแสนล้านครับ
อืม
ไม่รู้งบลงทุนเท่าไหร่รู้ได้แต่ว่า รัฐบาลแต่ละปีเราตั้งงบประจำบานเบอร์ครับ
อืม
อ้าวต่อมาเรามาดูต่อสิ
อ่ามีนะคะเพราะว่าถ้าหากเป็นรายกระทรวงเนี่ยให้คุณผู้ชมได้ดูค่ะเพราะว่าในแต่ละกระทรวงนี่หรือว่ามีเป็นหน่วยงานเขาจำแนกเป็นหน่วยงานในการตั้งแล้วก็ของงบประมาณ
ครับ
ถ้าหากไปเปรียบเทียบกับเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
เออ
อ่าจะลดลงหรือมากน้อยแค่ไหนมาดูค่ะ
เอาไปดูซิ
งบกลางค่ะพี่โอคะปีนี้ตั้งอยู่ที่ ห้าแสนเเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท ลดลงไป เจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับ หกสิบสี่
ลองไม่ลดสิเขาจะได้ด่าลุงตู่เอา
เพราะว่างบกลางเนี่ยเขาบอกว่ามันเหมือนกับเป็นการ
งบกลางเนี่ยถูกลังสรรค์โดยสถาปนิกที่เป็นนายกรัฐมนตรีเขาชื่อทักษิณชินวัตรครับ
ตีเช็คเปล่า อืม
เป็นการรวบอำนาจเอาออกมาอยู่ในมือของนายกรัฐมนตรีไว้ใช้ ในยามที่เห็นว่าสถานการณ์ผิดปกติหรือใช้เพื่อความคล่องตัว
อ่า
งบกลางยุคลุงตู่ตั้งมาทุกปีปีนี้ถ้าไม่ลดคนด่าแน่นอนเพราะปีที่แล้ว ออกพลกมาหนึ่งล้านล้านปีนี้ออกพลกอีกห้าแสนล้าน
อืม ค่ะ
ลองไม่ลดสิ เขาด่ากันทั้งบางสิ
ค่ะลดลงไป
อ่ะ
เจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มาดูสำนักนายกค่ะ
เท่าไหร่
ลดลงไป ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สามหมื่นสี่พัน ล้าน
เออ
อ่ากระทรวงกลาโหมนะคะอันนี้แหละไฮไลท์เดี๋ยวค่อยมาคุยกันอีกทีหนึ่ง
ทำไม
กลาโหมเนี่ยนะคะลดลงไป ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์
เออ
อยู่ที่ สองแสนสามพัน ล้าน
เออ
กระทรวงการคลังนี่เพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ พี่โอ
เออต้องใช้เยอะเพราะว่ากู้หนี้ยืมสินก็เยอะ
ต้องใช้เยอะ ใช่กระทรวงการต่างประเทศลดลง หกจุดหกเปอร์เซ็นต์
เออ
กระทรวงท่องเที่ยวลดลงไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์
เออ
กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เพิ่มขึ้นมา สิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ต้องใช้ต้องใช้กระทรวงอุดมศึกษาลดลงไป
เออเออกระทรวงไหนอีก
สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์
อืม
กระทรวงเกษตรลดลงไป ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
คมนาคมลดลงไป เจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ที่ลดเนี่ยพี่โอคะกระทรวงดิจิทัลเนี่ยได้ของเดิมก็น้อยอยู่แล้ว
ครับ ลดไปเท่าไหร่
ลดลงไปอีก สิบห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ตีกลมๆลดไป สิบหกเปอร์เซ็นต์
อ่า
กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมลดไป สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ พลังงานเพิ่มขึ้นค่ะ สิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย กว่าล้านนะคะ
อืม
กระทรวงพาณิชย์ลดลงไป สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ กระทรวงมหาดไทยลดลงไป ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และกระทรวงยุติธรรมลดลงไป เก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์
มีหน่วยงานไหนบ้างที่เพิ่ม
มีหน่วยงานที่เพิ่มเมื่อสักครู่ที่เห็นก็คือพลังงานนะคะ แล้วก็มีกระทรวงการคลัง
อ่า
ที่เพิ่มอีกเนี่ยรู้สึกจะมีอยู่อีก หนึ่ง สอง สาม หน่วยงานค่ะ นี่ค่ะหน่วยงานองค์กรอิสระอัยการบวกขึ้นมาอีก
อ่า
สี่เปอร์เซ็นต์
รายจ่ายเพื่อใช้เงินคงคลังเพิ่มขึ้น
ก็เพิ่มขึ้นค่ะรายจ่าย
ร้อยเปอร์เซ็นต์
รายจ่ายว่าใช้เงินทุนสำรองก็อีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ผมผมถึงไม่เข้าใจ กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รายได้จากการท่องเที่ยวเราเดี้ยง ในวิกฤตเราจะทำยังไงให้ให้มีโอกาส
อืม
เราตัดลบงบงบประมาณไปมีโอกาสไหม
ไม่มี
แล้วเธอจะเอาเงินที่ไหนไปโหมประชาสัมพันธ์ว่าเราพร้อมแล้ว
ไม่มี จำกัดจำเขี่ยมาก วางแผนถูกต้องไหมนี่เป็นคำถามดังๆที่ต้องตั้งคำถามกับรัฐบาล
ไม่รู้ยุทธศาสตร์การงบประมาณคือยุทธศาสตร์การตั้งรับแผนงานยุทธศาสตร์ในการบริหารจัดการองค์กรยิ่งมีวิกฤตยิ่งมีโอกาส
ค่ะ
โลกทั้งโลกต้องการอาหารในการบริโภคไหม
อืม ใช่
ประเทศไทยต้องการบอกว่าเราไม่ใช่เป็นครัวไทยครัวโลกนะ เราคืออาหารไทยและอาหารของโลก
ไม่ใช่ครัวแล้ว
ไม่ใช่ครัวเราคืออาหารผู้ผลิตของโลก
แหล่งวัตถุดิบ ใช่แหล่งวัตถุดิบของโลก
แล้วเราทำยังไงอย่ากันนั้นเลยพี่น้องตัดงบประมาณกระทรวงเกษตรออกไปดีกว่าเพราะไม่มีเงินใช้ แล้วอาหารไทยจะไปอาหารโลกไหมพี่น้อง
ค่ะ
ไม่ อ่ะเราไปเพิ่มอะไร
ค่ะ
เราไปเพิ่มงบใช้จ่ายประจำเพิ่มที่ไหนมาดูนี่นี่ไหนเมื่อกี้กระทรวงไหนไปดูกระทรวงพัฒนาสังคมสิไปดูเลย
ย้อนกลับไปดูหน่อยค่ะนี่
ย้อนกลับไปดูเพจเมื่อกี้กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เพิ่มขึ้นนะครับถ้าผมไม่ผิด
สิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ อยู่ สองหมื่นสี่พันหกร้อยหกสิบสี่ ล้านบาท
บอกอะไรเรา
ค่ะ
เราเอาเงินไปจ่ายเวลแฟร์เพื่อคนเหล่านี้
อืมอืม
เยอะเพิ่มขึ้นจากรายหัวที่เพิ่มขึ้น
ค่ะ
คุณเห็นไหม
อืม
เอาคุณดูกระทรวงศึกษาธิการ
กระทรวงศึกษาธิการ
เท่าไหร่สามแสนกว่าล้าน
ค่ะ
กระทรวงศึกษาธิการปัจจุบัน สภาพการเรียนการสอนเป็นสื่อออนไลน์หมดแล้ว
นี่กระทรวงศึกษาเดี๋ยวให้นี่
เอา เอาคุณดูดิ
ลดไป หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คุณผู้ชม
คุณดูดิครูก็อยู่ที่บ้าน
ใช่
เด็กก็อยู่ที่บ้าน
ใช่
การเรียนการสอนสามารถสืบค้นทางอินเทอร์เน็ตหมดแล้ว ต้นทุนค่าใช้จ่ายในการบริหารจัดการของกระทรวง เท่าเดิม ผมไม่รู้ตอบโจทย์หรือไม่แต่ให้คิด
อืมอ่ะอันนี้ในภาพรวมทีนี้เป้าหมายหลักของฝ่ายค้านที่คงจะต้องมุ่งไปเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือเรื่องของกระทรวงกลาโหม
อืม คือ
ในภาวะวิกฤตโควิดแบบนี้ก็มีการตั้งคำถามลดลงนะคะคุณผู้ชมคะกระทรวงกลาโหมเนี่ยเขาลดลง
ลดลงเท่าไหร่
ลดลงไปเนี่ยค่ะจากเดิมเนี่ยนะคะ ปีหกห้าเนี่ยอยู่ที่ สองแสนสามพัน
ครับ
นะคะคิดเป็น หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณทั้งหมดในปีหกห้า
อ่า
นะคะลดลงไปประมาณสักเกือบ หนึ่งหมื่น อันนี้ขออภัยตัวเลขผิด หนึ่งหมื่น กว่าล้านบาทนะคะลดลงในปีหกสี่ทีนี้มาดูค่ะถึงแม้ว่าจะลดลงก็ตามพี่โอคะ
ครับ อ่า
แต่แต่ละหน่วยงานเนี่ยงบจัดหาอาวุธลดลงนะแต่ของบบุคลากรเพิ่มขึ้น
อ่า
อ่า
<laughs>
มาดูรายรายหน่วยงานแล้วกัน
เออทุกที่
กองบัญชาการกองทัพไทยงบจัดหาอาวุธลดลง สองพัน ล้านแต่ขอเพิ่มงบบุคลากรขึ้นไปนะคะบวกไปอีกหนึ่งร้อยสิบเจ็ดล้านบาทเป็นเจ็ดพันหนึ่งร้อย
นี่
ล้านบาท
แล้วจัดงบประมาณแบบนี้แล้วไม่ให้เขาด่าได้ไงอ่ะ
อืม ยังไม่พอไม่พอพี่โอมาดูก่อนดูก่อนกองทัพบก
เออ
งบบุคลากรเนี่ยเพิ่มขึ้นเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าล้านแต่งบจัดหาอาวุธลดลง ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ล้าน
ครับ
นะคะกองทัพเรืองบบุคลากรเพิ่มขึ้นห้าร้อยสามสิบเอ็ดล้าน
อ่า
งบจัดหาอาวุธลดลงสี่ร้อยหกสิบล้าน
อ่า
กองทัพอากาศงบบุคลากรเพิ่มขึ้นสามร้อยหกสิบหกล้านงบจัดหาอาวุธลดลง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้านบาท
นี่ไงที่ผมบอกว่าเขาไม่ด่าได้ไงพันหนึ่งไอ้ร้อยหนึ่งเจ็ดร้อยเป็นพันหนึ่งแล้ว เอ่อพันห้า พันแปด
อ่า
นะบุคลากร
ค่ะ
คนเจอโควิดคนไทยทั้งประเทศจนลงทุกคน เงินไม่พอกิน ร้านอาหารไม่มีเลี้ยง เชฟตกงาน คนงานทุกคนถูกลดเงินเดือนนักข่าวก็ลดครับ คุณเห็นไหมหนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สามสี่เขียวหมด
สี่
มีราชการที่เดียวที่มีความมั่นคงเข้มแข็งที่สุดและมีอัตราเงินเดือนที่เพิ่มขึ้นที่เดียวเขาไม่ด่าก็บุญโขแล้ว
จริงๆเราไม่ได้คาดหวังให้เป็นตัวเขียวหรือว่าเท่าเดิมก็ได้นะพี่โอแต่ว่าเราไม่ได้เราไม่ได้คิดว่าจะขอเพิ่มมากขนาดนี้
คือการจัดงบประมาณที่คุณไม่เป็นส่วนหนึ่งของสังคมที่กำลังเผชิญอยู่ คุณต้องได้รับผลแบบนั้นครับ
อืมเดี๋ยวดูฟาดฟันกันในสภา
แต่ตัวอื่นๆไม่ว่ากันนะงบกองทัพงบจัดหาอาวุธงบ
อ่า
ในส่วนของเพิ่มศักยภาพและความเข้มแข็งของกองทัพคนไทยอาจจะไม่รู้ ถ้าใครติดตามในเขตความเดือดร้อนหรือว่าความเข้มข้นความรุนแรง ในน่านน้ำทะเลเอาช่องแคบไต้หวันแล้วกัน ตอนนี้ก็ตุ่มต่ำตุ่มต่ำตุ่มต่ำกันอยู่นะ นะแล้วมันเดือดร้อนมาที่เรานี่แหละ นะไอ้งบเหล่านั้นทำไปเถอะครับมันเป็นอนาคตมันเป็นความมั่นคงของประเทศ แต่ถ้าเรื่องความเหลื่อมล้ำ
อืม
เรื่องอัตรานายพลที่ท่วมหัวแต่ประชาชนกำลังเอาตัวไม่รอดอันนี้รัฐบาลก็ต้องว่ากัน
อืม
มันต้องเป็นธรรมกัน
ค่ะ
นะฮะรอดูพรบงบประมาณรายจ่ายแต่ผม ว่าไอ้สิ่งเหล่านี้ มันคือผิวๆครับ แต่สิ่งที่เขาต้องพูดกันก็คือเขาต้องคุยกันในหลักการนะครับการจัดตั้งงบประมาณรายจ่ายประจำปี มันคือการควบคุมงบประมาณรายจ่ายของประเทศ และต้องเดินไปตามกฎกติกาจารีต และแนวปฏิบัติเพื่อไม่ให้รัฐบาลลุแก่อำนาจเอาเงินภาษีจากประชาชนมาตั้งโจรโอเวอร์หรือขัดกับหลักการ อันนี้แหละครับคอยดูสิครับวันนี้เขาอยากดูว่าข้าราชการประจำเนี่ย จะอธิบายต่อสภายังไง
อืม
เขาอยากรู้ว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังจะอธิบายต่อสภายังไง
อืมค่ะ
เพราะมันขัดกับหลักการ
เราหลายคนหลายๆบริษัทเอกชนนี่รัดเข็มขัดจนตัวกิ่วแล้วไม่รู้จะทำยังไงบางคนนี่เงินหายไปเกินครึ่ง
อืม ใช่อันนี้จะเอางบก้อนหนึ่งมาโปะอีกงบก้อนหนึ่งเพื่อให้ทำเป็นงบลงทุนให้ได้ให้ถูกต้องตามกฎหมายคอยดูตรงนี้แหละครับ
นะคะ